สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องของสูตรบริหารเงินนะคะ สูตรบริหารเงินที่การให้นะคะ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ นะคะ คือเงินเข้ามา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ห้าสิบ บาทคือเอาไปใช้จ่ายนะคะ ห้าสิบ บาทเอาไว้ใช้จ่าย สามสิบ บาทนะคะ เอาไว้เผื่อสำหรับการลงทุนนะคะ สามสิบ บาทเอาไว้เผื่อสำหรับการลงทุนนะคะ การลงทุนถ้าเกิดว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาเนี่ย เราจะได้ไม่พลาดโอกาสนะคะ เช่นเพื่อนชวนลงทุนนะคะ หรือจังหวะถ้าทองลงเยอะๆนะคะ เราก็ซื้อทองอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไม่พลาดโอกาส เพราะว่าบางทีทองลงแต่เราไม่มีเงินจะซื้อนะคะ หรือหุ้นลงเยอะๆ เราไม่มีเงินจะซื้อนะคะ เราก็เก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้ไว้ คือ ร้อย บาท เก็บ สามสิบ บาทนะคะ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้จะเสี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเป็นเงินที่เราไว้สำหรับเกษียณอายุนะคะ เราก็ต้องฝากไว้ที่ไกลตัว เช่นฝากกับบริษัทประกันนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการลงทุนได้ค่ะ สวัสดีค่ะ